สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารประจำวันที่ 8 กรกฎาคม 2568 อัปเดตข่าวด่วนสำหรับผู้สูงอายุค่ะคุณผู้ชม ในการปรับเพิ่มเบี้ยสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุในเดือนตุลาคม 2568 นี้ ได้รับเพิ่มจริงหรือไม่ ครม.อนุมัติแล้วจริงไหม คลิปนี้กวางจะมาสรุปให้ฟังค่ะ จากที่มีกระแสข่าวนะคะคุณผู้ชมที่สร้างความสับสนและข้อสงสัยให้กับกลุ่มผู้สูงอายุและผู้พิการหลายท่าน เกี่ยวกับการปรับเพิ่มเบี้ยยังชีพนะคะคุณผู้ชม และเบี้ยความพิการที่ทางคณะรัฐมนตรีมีการอนุมัติแล้วเมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยทางครม.มีการอนุมัติปรับเพิ่มเบี้ยยังชีพสำหรับผู้สูงอายุแล้วจริงค่ะ อันนี้เป็นเรื่องจริงนะคะคุณผู้ชมที่ทางครม.มีการอนุมัติให้ปรับเพิ่มเบี้ยยังชีพสำหรับผู้สูงอายุและกลุ่มผู้พิการ แต่การอนุมัตินี้เป็นเพียงในหลักการเท่านั้นค่ะ ในงบประมาณนะคะยังไม่ได้มีการถูกจัดสรรในอัตราใหม่ค่ะ แม้จะมีการอนุมัติจากทางครม.แล้ว แต่ในแผนงบประมาณของปี 2569 ซึ่งจะเริ่มต้นนะคะในวันที่ 1 ตุลาคม 2568 นี้เป็นต้นไปค่ะ ทางสำนักงบประมาณนะคะไม่ได้มีการตั้งงบประมาณไว้สำหรับการจ่ายเบี้ยยังชีพในอัตราใหม่แต่อย่างใดค่ะ นั่นก็หมายความว่าในเดือนตุลาคมนี้นะคะคุณผู้ชมยังไม่มีการปรับเพิ่มเบี้ยยังชีพสำหรับผู้สูงอายุและกลุ่มผู้พิการค่ะ ซึ่งจะยังคงได้รับในอัตราเดิมต่อไปนะคะ โดยผู้สูงอายุค่ะจะได้รับเบี้ยยังชีพในอัตราเดิมคือ 600 ถึง 1,000 บาทตามขั้นบันไดตามช่วงอายุเช่นเดิมค่ะ และกลุ่มผู้พิการนะคะยังคงได้รับเบี้ยยังชีพในส่วนของผู้พิการในอัตรา 800 ถึง 1,000 บาทเหมือนเดิมนะคะคุณผู้ชม และในส่วนของกลุ่มเด็กแรกเกิดค่ะ ก็ยังคงได้รับอัตราเช่นเดิมนะคะ คือได้รับ 600 บาทต่อคนต่อเดือนนะคะคุณผู้ชมสำหรับกลุ่มเด็กแรกเกิดค่ะ แม้จะมีมติคณะรัฐมนตรีอนุมัติการปรับเพิ่ม แต่ในปฏิทินยังไม่มีการจัดสรรในส่วนของงบประมาณในเดือนตุลาคม 2568 นี้นะคะคุณผู้ชม เบี้ยยังชีพสำหรับผู้สูงอายุผู้พิการนะคะ แล้วก็จะยังคงได้รับในอัตราเดิม ซึ่งเป็นข่าวจริงนะคะที่ทางสำนักงบประมาณไม่ได้มีการตั้งงบประมาณนะคะในการจ่ายในอัตราใหม่ตามที่ทางครม.ได้มีการอนุมัติไว้ค่ะ โดยทางสำนักงบประมาณนะคะคุณผู้ชมในปี 2569 ที่มีการเผยแผ่การจัดสรรสวัสดิการให้สอดคล้องกับสภาพสังคมที่มีการเปลี่ยนแปลง ในเว็บไซต์ของสำนักงบประมาณนะคะคุณผู้ชมได้มีการเผยแผ่ข้อมูลอย่างชัดเจนนะคะสำหรับการช่วยเหลือในส่วนของเด็กแรกเกิดผู้สูงอายุผู้พิการ กลุ่มแรงงานและกลุ่มเปราะบางนะคะที่จะได้รับสิทธิประโยชน์ต่างๆในการจัดสรรงบประมาณของปี 2569 สำหรับคุณผู้ชมนะคะที่อยากจะเข้าไปตรวจสอบข้อมูลหรือศึกษารายละเอียดเพิ่มเติม สามารถกดตามลิงก์นะคะคุณผู้ชมในคอมเมนต์แรกได้เลยนะคะ เพื่อเข้าไปอ่านในส่วนของรายละเอียดเพิ่มเติม ในแบบจัดสรรสวัสดิการในปี 2569 ตามงบประมาณที่มีการตั้งไว้แล้วก็จัดสรรไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ โดยมีการยืนยันชัดเจนค่ะคุณผู้ชมในเอกสารนะคะสำหรับกลุ่มเด็กนะคะคุณผู้ชมตั้งแต่แรกเกิดถึง 6 ปีจำนวน 2.52 ล้านคน ยังได้รับเงินอุดหนุนค่าเลี้ยงดูบุตร 600 บาทต่อคนต่อเดือนเช่นเดิมนะคะ ในส่วนของกลุ่มผู้สูงอายุค่ะ ยังได้รับเบี้ยยังชีพนะคะ ตามช่วงอายุเช่นเดิมก็คือตั้งแต่ 600 จนถึง 1,000 บาทต่อคนต่อเดือนค่ะสำหรับกลุ่มผู้พิการนะคะ 2.26 ล้านคนได้รับเบี้ยยังชีพความพิการตั้งแต่ 800 จนถึง 1,000 บาทต่อคนต่อเดือนเช่นเดิมนะคะคุณผู้ชม รวมไปถึงการช่วยเหลือในส่วนของกลุ่มเปราะบางค่ะ ประชาชนผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะจำนวน 13.5 ล้านคนค่ะ จะได้รับเงินอุดหนุนค่าครองชีพค่ะ สนับสนุนค่าใช้จ่ายในส่วนของอุปโภคบริโภคจำนวน 300 บาทต่อคนต่อเดือนค่ะ ในส่วนของค่าเดินทางนะคะ ก็จะมีส่วนลดจำนวน 750 บาทต่อคนต่อเดือน แล้วก็ค่าครองชีพนะคะคุณผู้ชม เบี้ยผู้พิการนะคะที่ได้รับทุกวันที่ 20สำหรับกลุ่มที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนก็จะได้รับ 200 บาทต่อคนต่อเดือนเช่นเดิมนะคะ รวมไปถึงส่วนลดค่าแก๊สหุงต้มนะคะคุณผู้ชม 80 บาทใช้เป็นระยะ 3 เดือน แล้วก็ส่วนลดในส่วนของค่าน้ำค่ะจำนวน 100 บาทนะคะ แล้วก็ค่าไฟฟ้าจำนวน 315 บาทค่ะ